แล้วข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 10 มีนาคม 2568 เราจะมาอัปเดตข้อมูลสำหรับโรงงานน้ำตาลประกาศแจ้งวันปิดหีบอ้อยปีการผลิต 2567/68 ของโรงงานน้ำตาลล่าสุดมีทั้งหมด 24 แห่งจากทั้งหมด 58 แห่งนะคะ โดยพี่น้องชาวไร่อ้อยสามารถสอบถามวันและเวลาหยุดรับแจ้งคิวรถบรรทุกอ้อยได้จากโรงงานน้ำตาลที่ท่านส่งอ้อยได้โดยตรงนะคะ โรงงานน้ำตาลต้องทำประกาศแจ้งในพื้นที่ของตนเอง โดยต้องแจ้งสถาบันชาวไร่อ้อย หรือสมาคมชาวไร่อ้อยที่เกี่ยวข้องนะคะ พร้อมทั้งแจ้งให้ชาวไร่อ้อยคู่สัญญาได้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 7 วัน ก่อนวันสิ้นสุดการหีบอ้อยหรือวันปิดหีบอ้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาอัปเดตทั้ง 24 โรงงานน้ำตาลที่ได้แจ้งวันปิดหีบอ้อย อัปเดตล่าสุด 10 มีนาคม 2568 นะคะ เริ่มกันที่ 1 โรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรือง จังหวัดสกลนครนะคะ โดยแจ้งปิดหีบไปแล้ว เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา 2 TN ท่าหลวงนะคะ ลพบุรี แจ้งปิดหีบ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา 3 สาเรืองมุกดาหาร แจ้งปิดหีบ 4 มีนาคม 4 มิตรภูเวียงขอนแก่น แจ้งปิดหีบ 6 มีนาคม 5 มิตรอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ แจ้งปิดหีบ 7 มีนาคมนะคะ 6 สุพรรณบุรี สามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี แจ้งปิดหีบ 7 มีนาคม 7 รีพาย ชัยมงคล อู่ทอง สุพรรณบุรีนะคะ แจ้งปิดหีบ 7 มีนาคม 8 ทิพย์สุโขทัย จังหวัดสุโขทัย แจ้งปิดหีบ 10 มีนาคม โดยเลื่อนมาจาก 4 มีนาคม 9 เริ่มอุดม อุดรธานีนะคะ แจ้งปิดหีบ 10 มีนาคม 10 เกษตรผล อุดรธานี แจ้งปิดหีบ 10 มีนาคม 11 ขอนแก่น 2 วังสะพุง จังหวัดเลย แจ้งปิดหีบ 11 มีนาคม โดยเลื่อนมาจาก 7 มีนาคม 12 ทิพย์กำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร แจ้งปิดหีบ 11 มีนาคม 13 มิตรกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แจ้งปิดหีบ 12 มีนาคม 14 น้ำตาลอีสาน จังหวัดกาฬสินธุ์ แจ้งปิดหีบ 12 มีนาคม 15 สระบุรี 2 สระโบสถ์ จังหวัดลพบุรี แจ้งปิดหีบ 12 มีนาคม 16 น้ำตาลสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา แจ้งปิดหีบ 12 มีนาคม 17 นครเพชร จังหวัดกำแพงเพชร แจ้งปิดหีบ 13 มีนาคม โดยเลื่อนมาจาก 10 มีนาคม 18 ขอนแก่น 1 น้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะคะ แจ้งปิดหีบ 13 มีนาคม 19 รวมผลเกษตรไทย 3 นครสวรรค์ แจ้งปิดหีบ 15 มีนาคม โดยเลื่อนมาจาก 10 มีนาคม 20 น้ำตาลท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี แจ้งปิดหีบ 15 มีนาคม 21 น้ำตาลพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก แจ้งปิดหีบ 15 มีนาคม 22 ไทยอุดร จังหวัดอุดรธานี แจ้งปิดหีบ 15 มีนาคม 22 มิตรภูหลวง จังหวัดเลย แจ้งปิดหีบ 15 มีนาคม โดยเลื่อนมาจาก 10 มีนาคม และ 24 เอราวัณ จังหวัดหนองบัวลำพู แจ้งปิดหีบ 16 มีนาคม โดยเลื่อนมาจาก 12 มีนาคมนะคะ โดยวันปิดหีบอ้อยของแต่ละแห่งนะคะ อาจเปลี่ยนแปลงได้ สามารถสอบถามได้จากโรงงานที่ท่านเป็นคู่สัญญาได้โดยตรงนะคะ อัปเดตวันนี้สำหรับโรงงานน้ำตาลทั้ง 24 แห่งที่ได้แจ้งวันปิดหีบอ้อยนะคะ ข้อมูลในวันที่ 10 มีนาคม 2568